ครับผมสวัสดีทุกคนนะครับ ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่นแบบชิลๆนะครับ ผมเล่นชิลๆโอเค เดี๋ยวก็ผมว่าผมจะเล่น sniper นะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าเกมไปเล่น sniper กันเลย โอเคครับ ผมก็เอา sniper มาวางไว้เรียบร้อยแล้ว กด Overload 2 นะครับผม แล้วก็จะมีผมใช้ Courier Dimension นะครับผมเป็น Double Boss Reward นะครับเพียงเท่านี้เลย ตอนนี้ sniper ของผมนะครับ อยู่ที่ขั้น 6 นะครับผม ก็จะมี Take Aim Bonus Damage ของขั้น 5 ติดตัวมาด้วยนะครับ แล้วก็จะมี Damage เพิ่มขึ้นนิดหน่อยจากค่า stat หลักนั่นเองนะครับ มีเท่านี้ sniper นะครับผมว่าจะเล่นควบคู่กับ IO นะครับผม IO แล้วก็ Drow Ranger นะฮะ นี่ครับ IO ผมจะเอา IO มาลิงก์กับ sniper แล้วก็ Drow Ranger เนี่ยครับมาเพิ่ม agi จากฉากของตัว Drow นะครับผม แต่ว่าถ้าหากว่าผมเล่น IO แล้วเนี่ย ผม relocate ได้ Drow Ranger มาเนี่ย อีกที่หนึ่งจะเป็นตัวอะไร เดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับ ตอนนี้ยังนึกไม่ออก เฮ้ย ผมเปิด creep ฟรีได้ Ghost พอดี แล้วทีนี้ผมเลือก Ghost เอาไว้ เอาว่าวันนี้มีดวงครับผม เอาไว้ตรงนี้เลย ที่ผมเอา creep ไว้ไกลๆนะครับ เพราะว่าพวก sniper อะไรพวกเนี้ยมันเป็นตัวยิงไกลใช่ไหม แล้วทีนี้ผมตัวยิงไกลอ่ะมันมีระยะเวลากว่าที่กระสุนอ่ะมันจะไปถึงกับ unit อีกฝ่ายนะครับ เพราะงั้นก็เลยต้องให้มันไม่ไปแย่ง creep ของ sniper นั่นเอง ปึ๊บ โอ้โหครับ สมกับเป็น sniper ขั้น 6 ครับผมที่ 2 ดาวด้วย ยิงกล่องแบบกระหน่ำ 40M เลยฮะ รุนแรงมากครับผม นี่ครับโอเค ต่อไปเราจะเอา Ghost มานะครับ เป็น Ghost ให้กับ sniper นะครับ ผมก็จะกลายเป็น Ghost ขั้นที่3เอ้ย กลายเป็น sniper ขั้นที่ 3 นะครับ เราจะเอาอัพ talent เป็น Headshot Zero Armor นะครับผม เราก็จะได้ยิงใส่ตัว creep ต่างๆเนี่ยได้แรงขึ้นเข้าไปอีกนะครับ ครับตอนนี้เรามีเงินอยู่เกือบ 500,000 เลย เดี๋ยวเราจะมาอัพตัว creep ของเรากันนะครับ ว่าเราจะเล่นสายไหนดีนะครับผม ผมคิดไว้ว่าผมจะเล่นสายเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็สายลดเกราะนะ แล้วก็เดี๋ยวสุดท้ายแล้วเนี่ยผมจะให้ sniper นะครับเชื่อมกับตัว Ogre Bruiser นะครับผม ตัวนี้จะได้แบบเสริม damage กายภาพไปอีกประมาณ 60% นะ แต่ว่าถ้ามันยังไม่ nerf ก็ 100% ทำให้ผมตีแรงขึ้นไปอีกมากมายเลย ผมได้ IO มาใน wave ที่ 8 นะครับ โอเค เดี๋ยวผมมาอัพเลเวลให้กับ IO ด้วยเลยนะครับผม โอ้โห ดีฮีโร่2ตัวตั้งแต่ก่อน wave 10แถมเป็น IO ด้วย ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องดี แล้วก็เอา IO เชื่อมให้กับ sniper นะครับ ก็ทำให้ sniper นั้นโจมตีเร็วขึ้นไปอีกนะครับผม โอเค แล้วเมื่อกี้ผมก็ได้เลือกบอสที่เป็นเพิ่มค่า max เงินมานะครับ พอท้ายเกมเนี่ยผมก็จะแบบยิงทำเงินได้แบบเกิน limit เข้าไปอีกนะครับผม โอ้โห ยิงแป๊บเดียวตายนะครับผมแป๊บเดียวตายสุดยอด IO ตอนนี้ขั้น 5 แล้วนะครับผม แล้วผมจะเปิด Overload เป็น 5 เลยแล้วกันนะครับ แล้วก็ซื้อ stat สักหน่อยแล้วกันนะ ซื้อมาสักหน่อย เงินมันเหลือเงินมันเหลือ เฮ้ยผมลืมซื้อ critical ปั๊บซื้อกดใช้ไปเลยนะครับ ยิงไปเลยครับ ยิงครับยิงจังหวะนี้ โอ้โห เงินได้มา 16M นะฮะ 16M ตั้งแต่ wave ที่ 10 เลย เปิดของป่ากันครับ ของป่าเป็นของกากๆนะครับ เราเอาให้ IO ไป ดีมาทั้งเกมครับ แล้วผมก็ซื้อคาถาฟ้าให้กับ sniper นะครับ แล้วก็เดี๋ยวซื้อดาบทองให้กับ sniper ด้วยนั่นเอง ประมาณนี้ครับ อย่าง sniper เนี่ยเป็นตัวกายภาพใช่ไหมครับ แล้วทีมกายภาพที่ผมหยิบมาเล่นในครั้งนี้เนี่ย ก็จะมีตัวของ Dark Troll Summoner นะครับ ที่เอามา combo ควบคู่กับ Frost Wizard นะครับผม ที่จะมีความสามารถในการลดเกราะกายภาพถึง 60% แล้วก็มี Ghost ที่ combo กับ Undead Summoner ด้วยที่จะทำให้ลดเกราะกายภาพไปอีก 40% กันเลยทีเดียว และนอกจากนั้นนะครับก็จะมีตัว Kobold Forceman นะครับที่เพิ่มพลังโจมตีให้กับ sniper เองเช่นกันแล้วก็จะมี Ogre Bruiser นะครับผมที่ลดต้านทานสถานะของ creep นั่นเองครับ ประมาณนี้ แล้วก็มี creep ฝั่ง Dire 2ตัวนะครับผม ซึ่ง sniper เนี่ยจะได้รับผลของตัว Dark Blanket Creep นะครับ เพิ่มความเสียหาย critical นะ ถึง 200% เลยถ้าอัพเต็ม ยิงเลย โอ้โห ครับผมทำเงินไปได้ 16.18M นะครับ เฮ้ย โอ้โห ได้ shard มาด้วย เฮ้ย วันนี้มันมือขึ้นว่ะ โอเค ผมเอา shard ให้ sniper ไปนะครับ แล้วก็ใช้งาน shard ไปเลยนะครับ shard ของ sniper นะครับผม ถ้าหากว่าเราไม่กดใช้งานเนี่ย ให้เข้าใจง่ายๆว่า sniper จะยิงกระจาย ยิงกระจายในระยะ 300 แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีให้กับ sniper ด้วยนิดหน่อยนะครับผม แต่ถ้าหากว่าเรากดใช้ปุ๊บเนี่ย มันจะเพิ่ม Attack Speed Limit เนี่ย 250 นะครับผม อย่างที่ทุกคนเห็นตรงนี้ใช่ไหมครับ ตอนแรกมัน 0.24 พอผมกดปุ๊บกลายเป็น 0.16 นะครับผม ทำให้ sniper ของเรานั้นตีเร็วขึ้นอีกมากมาย การที่ sniper ตีเร็วขึ้นนั้นก็ทำให้ธาตุ2และธาตุ3ติดออกมาบ่อยขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ธาตุ2กับธาตุ3ผมเนี่ยก็ combo กับ talent ที่ควบคู่กับของ Shrapnel ด้วยนั่นเอง เดี๋ยวเราไปเปิดกันต่อครับผม โอเคครับ Drow Ranger ผมมาแล้ว เดี๋ยวเอาไว้ตรงนี้ก่อน ตอนนี้เราต้องทำให้ Drow Ranger นะครับผมกลายเป็น 5 ดาวด้วยนะครับ ถ้า Drow Ranger กลายเป็น 5 ดาวแล้วเนี่ยจะมี buff Attack Speed Limit เข้ามาอีก ช่วยทำให้ทีมของเรานั้นโหดปึงปังกันสุดๆเลย โอเคครับ Drow Ranger ของตอนนี้ก็ 5 ดาวกันไปที่เรียบร้อย แล้วเราก็จะอัพ Max Attack Speed Limit มา 180 นะครับผม โอเค แล้วก็จะเอามายืนข้าง ตรงไหนดี ออร่ามันประมาณนี้ใช่ไหม เอาไว้สักตรงนี้ได้ไหม ได้รับผลของ skill โอเค ได้รับผลของ skill นะครับ สาเหตุที่ผมต้องให้ยืนห่างๆกับ creep พวกนี้นะครับ เพราะว่า ถ้า creep มันตีเร็วเกินไปเนี่ย มันจะไปแย่ง stat ดาบของตัว sniper นะครับผม เพราะงั้นเนี่ยเดี๋ยวให้ stat เต็มก่อนแล้วค่อยย้ายตัว Drow Ranger มาอีกทีนึงนะครับ ยิงรัวกันระนาวเลย โอ้โห sniper ครับผมก็ sniper ทำเงินไปได้ 17M นะครับ กับ damage ประมาณ 10 ที ดูสิของป่าผมยังไม่มีอะไรเลยอ่ะ ถ้าผมเล่นตัว เคอร์เรียตัวเนี้ยของคงเต็มไปละแต่ว่า ผมอยากเล่นตัวนี้ไม่ใช่อะไร <laughs> ตอนนี้ค่า max เงินของผมนะครับ มันบวก 6.4M นะ จากการฆ่าบอสไป โอเคครับ ตอนนี้ stat ของ sniper เต็มแล้ว โอเค เรามากดใช้ ดาบอันนี้เลยนะครับผม ดาบ 15% มีโอกาสสร้างความเสียหาย 60 เท่านะครับ แล้วเราก็จะย้ายตัว ของ Drow Ranger มาไว้ตรงนี้นะครับผม เพื่อจะได้ buff ได้อะไรไว้ด้วยว่ากันไป เดี๋ยวเราจะ shrapnel โปรยๆก่อนสักหน่อยนะ ปึ๊บ โอเค 0.27 วินาทีนะครับ เอาให้ IO 400 นะ เอาให้ IO 400 จะได้มีผลต่อตัวที่เชื่อมออกมาด้วยนะครับผม เฮ้ย บอสรอบนี้ผมได้ Max Attack Speed มานะครับผม โอเค ก็ดีอยู่ ทำให้ sniper นั้นตีเร็วยิ่งขึ้นไปอีกนะครับผม โอ้ดูสิ 0.07 อย่างเร็วอะ sniper ผมตีตอนนี้ 0.07 นะครับผม โอ้ เร็วมาก ครับผม ตอนนี้เรามาถึง wave 30 แล้วนะครับผม เดี๋ยวอีกไม่กี่วินาทีเดี๋ยวกล่องก็จะมาละ โอเคครับ เงินผมอลังการมาก 34M ผมว่าแล้ว ผมทายไป 33 ได้มา 34 ก็โอเค ของป่าที่ 5 ผมไม่ออกเลยอะทุกคน จนถึงตอนนี้นะครับ เรายังเปิดไม่ได้ ฮีโร่ที่เราถูกใจเลยนะครับ IO เปิดไปเรื่อยๆครับผม ใจเย็นๆฮะ Drow Ranger เนี่ยก็เป็นตัว damage ให้เราได้นะครับ คือรอบนี้ผมเอามาเป็นตัว support ใช่ไหม แต่ว่าถ้าเราจะเล่นเป็นตัว damage เนี่ย ก็ talent 5 ดาวนะครับ ก็อัพฝั่งขวาไปนะครับผม แล้วก็ในเกมครั้งเนี้ยเขาก็ช่วยผมตีได้ด้วย เพราะว่ามันเป็นฮีโร่อาจิใช่ไหมครับ แล้วออร่าคือเหรียญผมก็เป็นตัวออร่าอาจิด้วยเหมือนกัน เพราะงั้นก็ได้รับ buff ของอาจิไปด้วย บวก damage กันไปเรื่อยๆครับผม ดองๆไปเดี๋ยวมันก็โหด บอสรอบนี้ก็ได้ Attack Speed มาอีกนะครับผม เพิ่มทำให้ ทีมของเรานะครับ ทำให้ทีมของเรานั้นนะครับผมตีเร็วขึ้นมากไปอีกนะครับตอนนี้ damage sniper 1 ล้านแล้วนะครับผมรวมกัน 1 ล้านแล้ว นะครับแต่ผมอ้าว ยังไงดีกันล่ะทีนี้ ทุกคนครับผมเปิด IO แล้วได้ Drow Ranger มา แบบนี้ทำยังไงครับผมแบบนี้ก็ต้องเอา Drow Ranger ออกสิครับผม แล้วก็เอาตัวอื่นมาแทนที่ ชิบหายแล้วผมไม่ได้คิดตรงนี้ไว้ แต่ว่าผมก็บอกแล้วว่ามันอาจจะมีเกิดขึ้นได้นะครับ เราจะเอาตัวอะไรมาแทนที่ดี เอา Invoker แล้วกันนะครับผม Invoker Talent เนี่ยเอาเป็น Cold Snap นะครับผมเป็นโอบ Multiply โอบวก1เลเวลนะครับส่วนข้างบนนี้ช่างมันอะไรก็ได้นะครับเพราะว่าเราเอามา support ไงแล้ว skill ที่เราจะใช้นะครับก็จะมี skill Alacrity นะครับผมเดี๋ยวเอาบอสก่อนบอสมีอะไรไหมบอสมี Attack Speed นะครับโอเคเอา Attack Speed มาเราจะเอา Alacrity นะครับผมใส่ให้กับ sniper นะครับ sniper ก็จะมี Attack Speed เพิ่มขึ้นมาอีก300นะครับผม cooldown ลดลงแล้วก็ amp skill ให้ด้วยนะผมแล้วทีนี้เมื่อเรามีตีเราละเราจะเอามาควบคู่กับ Cold Snap นะครับผม Cold Snap แบบเป็น area ด้วยนะโอเคเรียบร้อยครับผม full team สมบูรณ์แบบ โอเคครับตอนนี้ sniper ผม speed 0.05 นะครับผมตีอย่างเร็วเลยสุดยอดมากนะครับผม สุดๆไปเลยฮะตัว sniper เนี่ยได้รับ buff Attack Speed มาทั้งหมด180 หน่วยนะครับจากการเชื่อมของ IO แล้วก็อีก180 หน่วยจาก Talent ของ Drow Ranger นะฮะ300 หน่วย จาก Alacrity นะครับผมตอนนี้เป็น300นะครับผมเป็น360เป็น660 หน่วยแล้วนะครับ660 หน่วยแล้วก็ยังมี บวกอีก600จากการฆ่าบอสนะครับเป็น 1,260 หน่วยกันเลยทีเดียว เร็วมากๆครับผมเนี่ยตอนนี้คือ speed แบบ 0.05 เลยนะฮะนี่คือขนาด ยังไม่ได้อัพ talent 5 ดาวฝั่งขวานะครับถ้าอัพ talent 5 ดาวฝั่งขวามาอีกเนี่ย ก็จะบวกไปอีก200นะครับผมแต่ก็คงจะเป็น 0.05 เนี่ยไม่น่าใช่ 0.04 โหร่างปลอมเราก็ยิง 0.12 นะร่างปลอมเรา damage 500,000 เลยนะครับเนี่ยโดยรวมแล้ว comp ทีมผมก็คงจะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเคน่าจะเป็นอย่างนี้ไปจนจบละ wave 50ครับผมผมจะลองกด buff ดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะใน wave 50 นี้กับ sniper ที่ item ประมาณนี้ขนาดนี้นะครับผมโอเคครับยิงไปเลย speed 0.05 นะครับผม damage ประมาณ 1.5 ล้าน 2 ล้าน 2.5 ล้านนะครับผมเพราะว่าได้รับ buff ของ IO ไปนะฮะ ตอนนี้ damage ก็เลยเป็น2.5 ล้าน stat agi 100,000นะครับผมสุดยอดมากๆเรายังยิงไปเรื่อยๆนะครับผมยิงไปเรื่อยๆ โอ้ ตอนนี้ก็ได้รับ buff ของอะไรต่างๆมากมายนะครับ ทั้ง Cold Snap ทั้งอะไร คือตอนนี้กล่องก็ได้รับความเสียหายหนักมากเหมือนกัน ครับผม wave 50 ของ sniper แบบกด buff นะครับ ก็ทำเงินไปได้ทั้งหมด 749M นะครับผมติดตีกลมๆก็ 750M โอเคเลย โห ได้เงินมา 1,200 ล้านนะฮะ สุดตึงเลย โอเค โอเค ครับ แล้วเราก็ไม่ลืมนะครับผม เราจะซื้อหนังสือให้ sniper เพียงแค่ 200 เล่มเท่านั้นนะครับ สายกายภาพก็จะเป็นอย่างนี้แหละ โอเคครับทุกคน เดี๋ยว wave โรชานก็จะมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราตีโรชานเสร็จผมก็จะปล่อยทิ้งไว้เลย แล้วก็ เราก็เจอกันเท่านี้พอนะครับผมสำหรับคลิปการเล่น sniper ในวันนี้นะครับผม เป็นคลิปเล่นชิลๆเล่นเรื่อยๆนะครับ ไม่ได้มีเทคนิคอะไรมากมาย ก็อย่างมากก็คงเป็น boost Attack Speed นะครับผม ตอนนี้ Attack Speed ของ sniper ก็ประมาณ 0.05 ถึง 6 นะ โอเค เรามาตีโรชานกันเลย โรชานแตกพ่ายใน 2.4 วินาทีนะครับ สุดยอด โอเค โอเคครับ ก็ขอปิดคลิปจบกันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผม sniper ผมของว่างอยู่ 1 ช่องนะครับ หาอะไรมาใส่ด้วยไม่ได้เลย นะครับผมอาจจะเอาของพวกนี้มาใส่ให้ได้นะ อ๋อ ใช่ โอ้โห น่าเสียดาย น่าเสียดาย เอาจริงผมน่าจะ ถ้าผมมีคริสตัลพอนะครับ ผมก็ซื้อเกรซเสกบาร์มาได้ โอเค แต่ไม่พอละ ทุกคนก็วันนี้ขอลาก่อนนะครับกับ Sniper Attack Speed 0.05 นะครับผม cooldown 86% นะ สุดยอดมากเลย damage 2.5M นะครับ ก็วันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย